ชื่อชีจริง
อ่ะเอาหน้าดิว่ายอ่ะประกบเขาจะถ่ายนะ อ่ะตีขา กระดึงดึงกระดึงดึง
โอ้โห
แหมมีบิดตัวด้วยนะมีบิดตัวด้วยนะอ่ะมีบิดตัวด้วยเหรอนะ มีบิดตัวด้วยเหรอ หืม หืม นี่ นี่อย่างนี้เอามาเล่นเกมกันนะ
เล่นเกมกับ
เรานี่เรามาว่ายไปหาประกบดูสิว่ายได้เปล่าจากตรงนี้นะเอาโอเคไป
มาแล้ว
let's go
มา
ไป
มาแล้ว
ไป ว่ายไปหายายก็ได้ครับประกบ
มาเร็ว
ไปเร็ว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 
โอ้เก่งจังเลยไหวค่ะ
มาเร็วตีขามา
ไปไปไปเอาตีขาตีขาตีขาเออ
เออตีน้ำเข้าเออโอ้
เออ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 
เร
นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
็ว โอ้โหเก่งจังเลย
โอ้โห ไปได้แล้วไป